เป็นโรบัสต้าก็น่าจะเข้มข้นดีผมจะลองตัวนี้ลองประมาณสัก20หอมดีนะผมชอบนะกาแฟตัวนี้ โอเคผมจะใส่น้ำลงไปสัก130เลย สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้า วัน ที่30ธันวาคม2568แล้วครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมนะครับ เวลาเดินไปรวดเร็วพรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้วแต่เช้านี้หัวกลมก็ยังชงกาแฟอยู่ตลอด365วันครับโอเคเช้านี้นะครับผมได้กาแฟมาใหม่เมื่อวานไปเดิน นี่ กาแฟสไตล์ฝรั่งเศสนะครับตัวนี้เป็นเอสเปรสโซ่ roast นะครับ เป็นคั่ว เข้มนะครับ เป็น อาราบิกโอ้เป็นโรบัสต้านะครับ extra blend โอเค เดี๋ยวเช้านี้เรามาลองกาแฟตัวใหม่กันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ผมจะใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟครับแล้วก็ต้มน้ำรอแล้วเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันดีกว่าลองกาแฟรสชาติใหม่กันครับสักครู่หนึ่ง กาแฟหอมกรุ่นเลย โอ้โหหอมนะหอมมาก เป็นโรบัสต้าก็น่าจะเข้มข้นดี ผมจะลองตัวนี้ลองประมาณสัก20กาแฟใหม่ แม่ อยากลองชิมซะแล้วโอเคครับบดกาแฟกันนะครับ รอกันเลยรอน้ำเดือดด้วยครับ โอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ โอ้กาแฟหอมมากเลยอ่ะ น้ำเดือดพอดี ประมาณ20นะครับเดี๋ยวเราซุยกาแฟกันสักนิดหนึ่ง โอเค รอ น้ำเดือดสักครู่ครับ โอเคน้ำเดือดดีนะครับ ดื่มกาแฟกันเลยโอ้ กาแฟฟูมากแต่ว่ากาแฟสดใหม่นะ โอเคครับ ทิ้งไว้30วินาทีครับ ผ่านไป30วินะครับ ก็น้ำหนึ่งได้เลย
ปี 2015 รุ่นนี้นะใส่สบายเย็นนุ่ม
โอ้ดู
สีนี้ที่เป็น
ครีมา จะเต็มครับ
1 เซต
กาแฟหอมมาก หอมดีนะ ผมชอบนะ กาแฟตัวนี้ โอเค ผมจะใส่น้ำลงไปสัก130เลยครับ โอเค โอ้สวยงาม รอกาแฟสักครู่ครับโอเคน้ำสุดท้ายกันนะครับ กาแฟเขาคั่วใหม่นะ มันเลยฟูแบบใช้ได้เลย อย่างเงี้ยผมชอบ กาแฟมันจะฟูฟ่องดี รสชาติมันจะหอมกรุ่น โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมด แล้วเรามาทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟระหว่างศิลาเทพเมืองปทุม กาแฟ ฟรางของ ยอดชา ไปหาทานกันนะครับ อุปกรณ์ไทเทเนียม ดริปเวียดนามและเตา APG ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เองนะครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้มาทานกาแฟวันสิ้นปีกัน ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ เช้านี้เป็นกาแฟของ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ช่อ
ดิฉันเข้าใจ
อะไรนะ ยอดชาแบรนด์นะครับ ผมได้ของกาแฟของยอดชามานะครับ เป็น รสฟรานซ์นะครับ เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ
หรือทุกข์
โห กลิ่นไอสวยงามชิมดูครับ
ดิฉันก็พร้อมจะยืนเคียงข้าง และคอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ
โอ้ รสชาติดีนะ ตัวนี้ก็ดีเด็ด มีขมไปปลาย ความหวานมากเลย โอ้หวานหวาน ไม่ติดเปรี้ยวครับ กาแฟในอุดมคติของหัวกลมครับ ไปหาทานกันนะครับ